J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day. And
อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะจะเป็นคลิปแรกนะคะ คุณครูเมย์นะคะจะมา แนะนำตัวนะคะ แล้วก็แนะนำชื่อนะคะ คุณครูเมย์นะคะ ชื่อนางสาวเบญจทิพย์คำมีนะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าคุณครูเมย์นั่นเองนะคะ คุณครูเมย์นะคะจะประจำชั้นเตรียมอนุบาลนะคะอ่านี่นะคะ หน้าตาของคุณครูเมย์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เด็กๆขา เด็กๆหลายคนอาจจะเคยเห็นหรือว่าเห็นคุณครูเมย์ผ่านตามาบ้างแล้วนะคะ ซึ่งช่วงนี้นะคะเป็นช่วงโควิดนะคะ เราจึงต้อง ทำการเรียนการสอนนะคะ แบบออนไลน์นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ คุณครูเมย์นะคะจะพาเด็กๆมา อ่านออกเสียงพยัญชนะ ภาษาไทยกันนะคะ ซึ่งก็คือกอไก่ถึงฮอนกฮูกนั่นเองค่ะ อ่ะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ เดี๋ยวคุณครูเมย์นะคะ จะอ่านให้เด็กๆฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ
เด็กๆสวัสดีค่ะ เด็กๆค่ะวันนี้นะคะ คุณครูเมย์นะคะ จะพาเด็กๆมาอ่านออกเสียงพยัญชนะภาษาไทยนะคะกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ คุณครูเมย์นะคะ จะอ่านให้เด็กๆฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ แล้วเด็กๆค่อยอ่านตามครูเมย์นะคะ เด็กๆตั้งใจฟังด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะก็คือ กอไก่กอ ขอไข่ขอ ขอขวดขอ คอควายคอ คอคนคอ คอระฆังคอ งองูงอ จอจานจอ ฉอฉิงฉอ ชอช้างชอ ซอโซ่ซอ ชอเชอชอ ยอหญิงยอ ดอชะดาดอ ตอประตักตอ ถอ ฐานถอ ทอนางมนโททอ ทอผู้เท่าทอ นอเนนอ ดอเด็กดอ ตอเต่าตอ ถอถุงถอ ทอทหารทอ ทอธงทอ นอหนูนอ บอใบไม้บอ ปอปลาปอ ผอพึ่งผอ ฝอฝาฝอ พอพานพอ ฟอฟันฟอ พอสำเภาพอ มอม้ามอ ยอยักษ์ยอ รอเรือรอ รอลิงรอ วอแหวนวอ สอสาลาสอ สอฤาษีสอ สอเสือสอ หอหีบหอ รอจุฬารอ ออ่างอ ฮอนกฮูกฮอ อ่าเด็กๆค่ะคุณครูเมย์ก็ได้อ่านให้เด็กๆฟังแล้วหนึ่งรอบนะคะต่อมานะคะคุณครูเมย์นะคะจะให้เด็กๆอ่านตามคุณครูเมย์ทีละตัวเลยนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะ อ่านตามคุณครูเมย์แล้วก็ออกเสียงดังๆเลยนะคะให้คุณครูเมย์ได้ยินด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะไปกันเลยค่ะ กอไก่กอ อ่านหรือยังคะ อ่าเก่งมากค่ะต่อมานะคะขอไข่ขอ ขอขวดขอ คอควายคอ คอคนคอ คอระฆังคอ งองูงอ เด็กๆอ่านตามคุณครูเมย์ด้วยนะคะอย่ามัวแต่เล่นนะ จอจานจอ เก่งมากค่ะ ฉอชิงฉอ ชอช้างชอ ซอโซ่ซอ ชอเชอชอ ยอหญิงยอ ดอชดาดอ ตอปะตักตอ เก่งมากค่ะคุณครูเมย์ขอเสียงดังๆเลยนะคะ ถอฐานถอ ทอนางมนโททอ ทอผู้เท่าทอ นอเนนนอ ดอเด็กดอ อ่าคุณครูเมย์ไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยนะคะเด็กๆออกเสียงดังฟังชัดด้วยนะคะ ตอเต่าตอ ถอถุงถอ ทอทหารทอ ทอธงทอ เก่งมากค่ะ นอหนูนอ บอใบไม้บอ ปอปลาปอ ผอพึ่งผอ ฝอฝาฝอ เก่งมากค่ะขอเสียงดังๆเลยนะคะ พอพานพอ ฟอฟันฟอ พอสำเภาพอ มอหมา มอ ยอยักษ์ยอ รอเรือรอ ลอลิงลอเก่งมากค่ะ วอแหวนวอ สอสาราสอ สอฤาษีสอ สอเสือสอ หอหีบหอ รอจุรารอ ออ่างอ และฮอนกฮูกฮอ อาเด็กเก่งมากเลยค่ะ ออกเสียงดังฟังชัดนะคะ เด็กๆค่ะหลังจากที่อ่านตามคุณครูเมย์ไปแล้วนะคะต่อมานะคะเด็กๆมาอ่านไปพร้อมกับคุณครูเมย์เลยนะคะคุณครูเมย์ขอเสียงดังฟังชัดนะคะเด็กๆค่ะ มาค่ะเราไปอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่งสองสาม กอไก่กอ ขอไข่ขอ ขอขวดขอ คอควายคอ คอคนคอ คอระฆังคอ งองูงอ จอจานจอ ฉอชิงฉอ ชอช้างชอ ซอโซ่ซอ ชอเชอชอ เก่งมากค่ะ แต่ว่าเด็กๆคุณครูไม่ขอเสียงดังฟังชัดนะคะ ยอหญิงยอ ดอชะดาดอ ตอปะตักตอ ถอฐานถอ ทอนางมนโททอ ทอผู้เท่าทอ นอเนนอ ดอเด็กดอ ตอเต่าตอ ถอถุงถอ ทอทหารทอ คุณครูเมย์ไม่ได้ยินเสียงเลยนะคะเด็กๆช่วยอ่านด้วยนะคะ ทอทะ ทอทงทอ นอหนูนอ บอใบไม้บอ ปอปาปอ ผอพึ่งผอ ฝอฝาฝอ พอพานพอ ฟอฟันฟอ พอสำเภาพอ มอม้ามอ ยอยักษ์ยอ รอเรือรอ ลอลิงลอ ต่อมานะคะ วอแหวนวอ สอสาลาสอ สอฤาษีสอ สอเสือสอ หอหีบหอ รอจุราลอ ออ่างอ และตัวสุดท้ายค่ะคือฮอนกฮูกฮอนั่นเองนะคะ อ่าเด็กๆค่ะ ฝึกอ่านออกเสียงภาษาไทยนะคะกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ ของเราก็ได้จบแล้วนะคะ
อ่าเด็กๆค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะหลังจากที่ฝึกอ่านออกเสียงพยัญชนะภาษาไทยกันไปแล้วนะคะ ต่อมานะคะคุณครูเมย์นะคะจะ มาเล่านิทานให้เด็กๆฟังนะคะ อ่าเด็กๆมาดูกันนะคะว่านิทานจะเป็นนิทานเรื่องอะไร เด็กๆพร้อมฟังกันหรือยังคะ อ่าถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
อ่าเด็กๆอยากฟังกันหรือยัง ถ้าอยากฟังแล้วนะคะ มาค่ะคุณครูเมย์จะเล่านิทานให้ฟังนะคะ วันนี้คุณครูเมย์นะคะ จะมาเล่านิทานเรื่อง แดนดี้ท่องโลกกว้างนะคะ วันหนึ่งในฤดูใบไม้ผลิสายลมเย็นพัดมาเบาๆ พวกเราตื่นเถอะจ้า อากาศเช้าเย็นสบายแบบนี้ รีบตื่นมารับอากาศดีๆกันเร็วเข้า เหล่าพืชที่หลับไหลตลอดฤดูหนาว ค่อยๆตื่นมารับสายลมแรกของฤดูใบไม้ผลิ เช่นเดียวกับแดนดี้ ดอกแดนดิไลออน ใบหยิกสีเหลืองอร่าม อรุณสวัสดิ์จ้า อ่ะเด็กเห็นไหมคะ ดอกสีเหลืองๆอ่า นี่อยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ ดอกแดนดิไลออนนั่นเองนะคะ กระต่ายตัวน้อยและผองเพื่อนกระโดดกันไปมาในทุ่งอย่างสนุกสนาน อร่อยจัง พวกมันกัดกินใบไม้อย่างอร็ดอร่อย ฉันไม่อยากถูกกระต่ายหรือสัตว์อื่นกิน แดนดี้ผู้สง่างามบ่นพึมพำ ระหว่างซ่อนตัวหลังพุ่มไม้และกอหญ้าเขียวชอุ่มนั่นเองนะคะ อาเห็นไหมคะเด็กๆ เจ้ากระต่ายก็กำลังแกะ กัดกินเล็มแทะใบไม้หรือว่าพืชต่างๆนั่นเองนะคะ ใบไม้พวกนี้สดดีจริงๆ เหล่ากวางตัวน้อยใหญ่ต่างกัดกินใบไม้หวานกรอบ อร่อยมากๆ หวานเจี๊ยบเลย นกน้อยสีสวยแสงใส กำลังลิ้มรสผลไม้สีแดงน่ากิน แดนดี้แสนสวยไม่พอใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทั้งพืช ดอกไม้ และต้นไม้ ต้องมาถูกกัดกินแบบนี้ แล้วจะเติบโตได้อย่างไร ไม่เข้าใจเลย อ่าเด็กๆคะต่อมานะคะ สดชื่นจัง หนูนาตัวจิ๋วกับผองเพื่อน มุดลงดินไปหาอาหาร อร่อยที่สุด หนอนผีเสื้อตัวน้อย ค่อยๆกัดกินใบพืชช้าๆ แดนดี้แสนสวยที่เฝ้ามองอยู่ไกลๆ ไม่อยากเห็นภาพเหล่านี้แล้ว ทำไมสัตว์ทุกตัว ต้องมากินพืชและดอกไม้สวยๆ อย่างพวกเราด้วยนะ ไม่เข้าใจเลย อาเด็กๆเห็นไหมคะว่ามีสัตว์แล้วก็แมลงอะไรบ้างคะเนี่ย อาไหนเด็กๆบอกคุณครูเมย์หน่อยสิคะว่าเด็กๆเห็นสัตว์อะไรบ้าง อ่ะตัวแรกเลยนะคะที่กำลังมุดลงดินกำลังกินทั้งแครอทแล้วก็มันสำปะหลัง เอ๊ะเด็กๆคิดว่าเป็นตัวอะไรคะ อ๋อเป็นเจ้าหนูนั่นเองนะคะอ้าวแล้วมีตัวอะไรอีกคะนอกจากหนูแล้ว อ๋อมีหนอน หนอนตัวใหญ่มากมีทั้งตัวสีเขียวแล้วก็ตัวสีดำเลยนะคะที่กำลังกัดแทะใบไม้ แล้วก็มีผีเสื้อด้วยใช่ไหมคะตัวสีเหลืองๆลายสวยงามมากเลย แดนดี้อยากจะหนีไปให้ไกล ไม่อยากเจอหน้าใคร แม้แต่เพื่อนพืชด้วยกัน ฉันไม่อยากถูกกินทำไมนะทำไมกันฉันไม่ชอบเลย สายลมที่เคยพัดเอื่อยเบาเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆพวกสัตว์ไปได้ทุกที่ที่อยากไป แต่ทำไมเมล็ดพืชและดอกไม้อย่างเราจึงติดอยู่กับที่ ทำไมนะ ทำไมกันฉันไม่เข้าใจเลยไม่นานนักแดนดี้แสนสวยก็ผลัดดอกเป็นสีขาวนุ่มฟู บนฐานเมล็ดสีน้ำตาลแก่ แทนกลีบดอกที่เคยเหลืองสดใส อ่ะเด็กๆเห็นไหมคะ ดอกแดนดี้นะคะเห็นไหม ก็เปลี่ยนจากดอกสีเหลืองกลายเป็นสีขาวนุ่มฟูแบบนี้นะคะ วันนี้ลมพัดแรงแต่เช้าตรู่ แดนดี้ดอกไม้แสนงามที่เคยมีสีเหลืองสดใส ขอร้องสายลมว่า คุณสายลมจ๊ะ ช่วยฉันหน่อยได้ไหม ช่วยพัดฉันไปที่ไกลๆ ยิ่งไกลเท่าไหร่ยิ่งดี ได้สิ แล้วสายลมก็ทำตามที่แดนดี้ขอ อ่าเด็กๆเห็นไหมคะ จากดอกที่เป็นสีขาวๆนุ่มฟูนะคะ เจ้าสายลมก็พัดแรงๆ พัดไปไกลเลยค่ะเด็กๆค่ะ อ่า ผืนฟ้ากว้างไกล และแผ่นดินกว้างใหญ่ แดนดี้รู้สึกตื่นตาตื่นใจจริงๆ บนพื้นดินไม่ได้มีแต่น้ำบริสุทธิ์ ยังมีพืช ต้นไม้ ดอกไม้ ภูเขา มีภูเขาอ่ะเด็กๆเห็นภูเขาไหมคะ มีทั้งภูเขา มีทั้งต้นไม้ มีหนองน้ำอ่ะเด็กๆคะหนองน้ำอยู่ตรงไหนคะ อ่าอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ และที่ว่างมากมายสำหรับสิ่งมีชีวิตอื่นๆ สายลมพัดพาแดนดี้ลอยไป สูงขึ้น สูงขึ้นเรื่อยๆอ่ะเด็กๆเด็กๆเห็นแดนดี้ไหมคะ เขาค่อยๆลอยขึ้นไป สูงขึ้น สูงขึ้นเลยนะคะเด็กๆคะ สู้สู้ สายฝนเริ่มโปรยลงมา ฝนตกเย็นจัง รากของพืช ดอกไม้ และต้นไม้ต่างๆ ล้วนสดชื่นชุ่มฉ่ำ พวกมันมีความสุข เหมือนคนได้ดื่มน้ำเย็นชื่นใจ อ่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ ฝนตกนะคะ แล้วเจ้าพืชทั้งหลายเนี่ยมีทั้งมันสำปะหลัง แล้วก็มีดอกไม้ แล้วก็มีนี่นะคะ มันด้วย ได้น้ำจากฝนตกนะคะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไมพืช ดอกไม้ และต้นไม้เนี่ยจึงชอบแสงแดดและสายฝน อ่าเด็กๆทราบไหมคะว่าเพราะอะไร อ่ะถ้าเด็กๆไม่ทราบนะคะ คุณครูเมย์จะ เล่าให้ฟังนะคะ ก็เพราะว่าพืช ดอกไม้และต้นไม้นะคะจำเป็นต้องใช้แสงแดดและน้ำในการดำรงชีวิต รากที่อยู่ใต้ดินจะดูดน้ำขึ้นไปเลี้ยงส่วนต่างๆของลำต้นนั่นเองนะคะ ซึ่งจะนำไปใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเพื่อสร้างอาหารนั่นเองค่ะ อ่าเห็นไหมคะ พวกเหล่าพืช ดอกไม้แล้วก็ต้นไม้นะคะ ชอบมากเลยเวลาฝนตก ดูสิ พระอาทิตย์กำลังขึ้น ส่องแสงอ่อนๆน่ามอง พระอาทิตย์จ๋า สวัสดีจ้า พืชและดอกไม้ต่างๆ ชูใบรับแสงอาทิตย์ พร้อมกล่าวทักทาย รับเช้าวันใหม่ พระอาทิตย์ยิ้ม และพยักหน้ารับ สายลมพัดอ่อนๆในป่าเย็นสบาย อากาศดีทำให้พวกเราพลอยอารมณ์ดี แดนดี้ร่องลอยตามสายลม อย่างมีความสุข ท่ามกลางธรรมชาติสดใส ในป่านี้อุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์นานาชนิด พืชเหล่านี้ช่วยให้อากาศบริสุทธิ์ มันเปลี่ยนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นก๊าซออกซิเจน ให้พวกเราได้หายใจ เจ้ากระต่ายน้อยบอกแดนดี้ อย่างร่าเริง อาเด็กๆขาเด็กทราบไหมคะว่าก๊าซออกซิเจนเนี่ยสำคัญต่อคนและสัตว์อย่างไร เด็กๆทราบไหมเอ่ยอ่ะถ้าเด็กๆไม่ทราบนะคะ คุณครูเมย์จะมาเล่าให้ฟังนะ คนและสัตว์ทุกชนิดนะคะ ต้องหายใจเอาก๊าซออกซิเจนเข้าปอด และขับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ดังนั้นก๊าซออกซิเจนจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตของคนและสัตว์นะคะ พืชมีส่วนสำคัญในการผลิตก๊าซออกซิเจน เนื่องจากพืชนะคะทำหน้าที่ในการเปลี่ยนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นก๊าซออกซิเจนนั่นเองค่ะ สายลมพัดแดนดี้มาถึงบ้านหลังหนึ่ง เมล็ดดอกไม้สีเหลืองอลามอยากลองเข้าไปในบ้านหลังนี้ มันทำได้เพียงมองภาพคนในบ้านกำลังรับประทานอาหารอย่างมีความสุข บนโต๊ะมีอาหารมากมาย ทั้งผักกาดหอมพริกสด และแตงกวาสีเขียวเขียว พวกเขาพูดคุยหยอกล้อกันไปมา มนุษย์คงจะชอบกินผักกันมากสินะ รสชาติอร่อยและยังทำให้สุขภาพดีอีกด้วย อ่าไหนใครไม่ชอบรับประทานผักบ้างคะ เห็นไหมการที่เรารับประทานผักนะคะ ก็จะทำให้สุขภาพของเราเนี่ยดีอีกด้วยนะคะเด็กๆค่ะ สายลมพัดแดนดี้มาถึงทะเลทรายอันเงียบสงบแห่งหนึ่ง ทะเลทรายแห่งนี้กว้างใหญ่มองไปทางไหนก็มีแต่หญ้าแห้งๆและต้นกระบองเพชรขึ้นอยู่ สายลมพัดแดนดี้ไปหาต้นกระบองเพชรที่มีนกเกาะ กระบองเพชรจ๋าเราขอสร้างบ้านที่นี่ได้ไหมจ๊ะ เสียงนกเอ่ยขออนุญาตเจ้าของที่ กระบองเพชรจ๋าฉันหิวแล้วขอกินผลไม้ลูกสีแดงสดของเธอได้ไหมจ๊ะ สัตว์ตัวอื่นๆร้องขอบ้าง ต้นกระบองเพชรหัวเราะและพูดพร้อมว่าตามสบายจ้า แดนดี้มองภาพเหล่านั้นแล้วพูดขึ้นคุณสายลมตรงโน้นก็มีพวกสัตว์อาศัยอยู่พวกเราไปทำความรู้จักกันเถอะ นั่นสินะไม่นานก็ต้องเป็นเพื่อนบ้านกันแล้ว สายลมพัดแดนดี้ไปอย่างรวดเร็ว แล้วทิ้งให้เมล็ดพืชแสนสวยค่อยๆฝังตัวในดิน เจ้าแดนดี้เมล็ดของดอกแดนดิไลออนค่อยๆหยั่งรากฝังลึกลงในดินเพื่อรอวันบานสะพรั่งอีกครั้ง อ่าเด็กๆค่ะนิทานของคุณครูเมย์ก็จบลงแล้วนะคะ นิทานเรื่องนี้นะคะ สนุกมากเลยนะคะเพราะว่าแดนดี้เนี่ยไปท่องโลกกว้างนะคะเจอทั้งพืชสัตว์แมลงแล้วก็สิ่งต่างๆนะคะบนโลกกว้างนี้นะคะเด็กๆคะถ้าโลกนี้จะเป็นอย่างไรถ้าไม่มีพืชนะคะเด็กๆคะ ถ้าไม่มีพืชนะคะ พวกสัตว์ก็จะไม่มีบ้านอยู่ ถ้าไม่มีพืช พวกเราก็ไม่มีอากาศให้หายใจ และถ้าไม่มีพืชนะคะ ทั้งมนุษย์และสัตว์ก็อดตาย ไม่มีอาหารกินนั่นเองนะคะ อ่ะแล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าพืชเนี่ยอยู่ที่ไหนบ้าง อ่าพืชนะคะจะอยู่ตามไร่นา และแปลงผักนะคะ อยู่ทุ่งและสวนดอกไม้ แล้วก็จะอยู่ในป่า แล้วก็อยู่ในน้ำนั่นเองนะคะ นิทานเรื่องนี้นะคะ สนุกมากๆเลยนะคะเด็กๆค่ะคุณครูเมย์นะคะ ตั้งใจเล่าให้เด็กๆฟังเลยนะ เด็กๆก็ต้องตั้งใจฟังนะคะ ถ้าเด็กๆตั้งใจฟังน่ารักนะคะ เดี๋ยวคุณครูเมย์จะมีนิทานสนุกๆเรื่องอื่นมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเมย์ก็ได้เล่านิทานจบแล้วนะ แล้ววันหลังนะคะ คุณครูเมย์จะมาเล่าให้ฟังใหม่นะ คุณครูเมย์ต้องไปแล้วนะคะ เด็กๆค่ะ สวัสดีค่ะ